สวัสดีครับ วันนี้ Sharper VLOG เราจะไปไหนกันดีเชียร์
ไปถ่าย Media Day ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย
Go
อ๋อ ลุยลุยลุย สตาร์ทรถ สวัสดีครับทุกคน
หิวข้าวครับ
อยู่ด้วย วันนี้เราจะไปกันที่ Attacker Can ถ่าย Pro League Media
ถ่าย Media Pro League พูดอย่างนี้เลย
ถ่าย Media Pro League
ถ่าย Pro League Media
เมื่อวานอนุสรณ์ไปถ่ายหนังสั้นมานี่
ได้ค่าตัวกี่หมื่น
400,000
อู้รวยตาย
ดูปี
ไป เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปขับรถกันดีกว่า เดี๋ยวเราดูทางกันดีกว่า แป๊บเดียวถึงปึ๊บ นี่ถึงแล้ว มาดูเด็กๆกันดีกว่า เด็กๆทำอะไรกัน คนแรกเลย นั่งทำไมอ่ะ แล้วนั่งทำไม ตื่นหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นี่ทันเดอร์สุดหล่อ
ทันเดอร์ไม่หล่อไม่ลุก
ทันเดอร์เอ็กเพสปะเนี่ย
ได้เพจละหนึ่ง
เราไปดูกัปตันทีมของเราดีกว่า ในเกมก็ยิงโหด ตัวจริงก็โหด
พี่ช้างอย่า
เดี๋ยวเราจะไปดูครับอีกคนหนึ่งเขาได้ฉายาใหม่ในทีมด้วยนะคนนี้ หมาไฟช็อต ดูผมดิเหมือนหมาโดนไฟช็อตนี่วันนี้เขามากับแว่นใหม่ต้องขอบคุณสังกัดด้วยครับ ที่สนับสนุนน้องๆทุกคนนะครับ ดูแลน้องๆอย่างดีโค้ช
โค้ชไลท์ผมตัวสำรองครับ ผมเนี่ยผมจะต้องเอาอีกกล่องหนึ่งอยู่เนี่ยทำไมเขาถึง
สำรองเหรอ
ไม่ให้คุณค่าตัวสำรองเลยอ่ะ
คุณสำรองเหรอ
ผมสำรองเสมอ
โวยวายจะเอาของแถม
เอาของแถมแต่ตัวสำรองทำตัวดี
ๆครับผม
นี่ครับตัวสำรอง
ต่อไปทำอะไรเชียร์ขึ้นไปทำอะไร
ปกติก็
ทันเดอร์ทำท่าอะไรไปมั่งเมื่อกี้
เรานั่ง
อะไร
ก่อนได้เลย
นี่ครับ
เขาให้ทำภารกิจฮะ
สามท่าแบบฟรีสไตล์
เกมผมไปโดนอะไร
สองโอเค
ไม่ว่ามันมีแสงนี่
หันหน้ามาเลย
อันนี้เหลืออะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวมีถ่ายคอนเทนต์ครับ
ข้างล่างหรือข้างบนครับ
มีข้างบนแล้วก็มีนู่นแล้วก็มีนี่
อีก3 station ประมาณนั้น โอเค
ลองล่าง
ตรงนะ1 2 3กดอกเลย กดหน้าลงให้ผมนิดนึง
จะถ่ายห้องนี้ใช่ปะ
ต่อไปไปถ่ายอะไรครับพี่คิม
ถ่ายอุจจาระไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ่ายคอนเทนต์ข้างใน
อ๋อ
เฮ้ยครั้งที่แล้วสวยกว่านี้นะ ไอ้เนี่ยโดดน้ำเลย
ไปแล้วมั้ง หักหัวหัก
เรื่องปกติ เราแม่งเด็กอ่อน
ตัวหักติดอ่ะ
ตอบแล้วครับทุกคน
เร็ว มา
4 คนครับ มีทั้งหมดกี่คน6
เปิดประตูไม่เป็นครับ
ผักครับผักอันตายครับ
เปิดประตูไม่เป็นสัก เราเหลืออะไรอีกอะ
หมดแล้วพี่เสร็จแล้ว
หมด
อันนี้คือกลับได้แล้ว
กินข้าวตอนนี้
ไปกินข้าว
กินอะไรก็ได้เว้ยพี่คิมเลี้ยงเว้ย
กินเลี้ยงตามสั่งเลยพี่
เงินเดือนเหลือบ้างไหมครับพี่คิม
ไม่เหลือครับ
เหลือบ้างไหมครับ
ไม่เหลือครับ เงินเดือนไม่พอครับ ฝากผู้บริหารนะครับ เงินเดือนผมไม่พอใช้เลยครับแค่พวกนี้ถลุงหมดแล้วครับ ไม่ใช่พี่ ขอร้องครับ
แต่เราไม่กิน แต่เราไม่กินเนี่ยไปกินข้าวต้องบ่าย 2เอง
แล้วพี่สบายอยู่ไหนเขาอยู่ที่เดิมเหรอ
อยู่ที่เดียวกับพี่ช้าง ตรงปั๊มฝั่งนู้น
วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ Vlog Media Day นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ Vlog ซาอุนะครับ